คุณผู้ชมครับ เรื่องลูกเนี่ยบางคนบอกว่าอ่ะพยายามนู่นนี่นั่นแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ พึ่งวิทยาศาสตร์บางทีอาจจะยังกลัวอยู่
ค่ะ
พึ่งสายมูไหมฮะ
โอ้ทางใจก็ได้อยู่นะ
ทางใจไหมพี่เดีย อันนี้ผมว่าพี่เดียน่าจะเชี่ยวชาญ
ได้อยู่นะ <coughs> ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าก็ไปมาทุกที่
<laughs> จะแอมทำไม <laughs>
<laughs> คุณผู้ชมหนึ่งคนเหมือนกันที่ยิ่งกว่าเดียแน่นอนค่ะ พี่หนิง ปณิตา พี่หนิงนี่คือขึ้นชื่อว่าสายมูพี่หนิงเขาจะรู้แบบรู้เยอะมากๆคุณผู้ชมค่ะ
เออ
อย่างที่ที่เขาฮิตไปกันเมื่อช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้ก็ยังแบบนิยมไปกันอยู่ก็คือถ้ำนาคา
อ่า อุ้ยฮิตมากเลย
ฮิตมากเดียก็ไปมาแล้วเช่นเดียวกันที่นี่นะคะ คือเนี่ยแหละคุณผู้ชมการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะขอทุกเรื่องไงมันเป็นเรื่องของทางใจจริงๆ
อ่าอ่าอ่า
โดยเฉพาะคนทำงานในวงการบันเทิงอะพาร์ทบางทีมันขาดไม่ได้เหมือนกันนะ
เนาะ
ฝีมือก็ต้องมีความสามารถก็มีแล้วโอกาสมีแล้วแต่บางทีอะที่พึ่งทางใจอะมันเหมือนกับเป็นตัวช่วยในการแบบเสริมความปังก็ว่าได้อย่างเงี้ย
ใช่ งานเยอะเงินมาเสริมดวงชีวิตหรือบางทีเรื่องทายาทเงี้ย
ใช
พี่หนิงข่อก็เคยได้ไง
ใช่
คนก็แบบว่าโอ้ยนี่คือตัวจริงเลยถ้ำนาคานี่มุมนี้เป็นมุม the must เลยใช่ไหม
ใช่
ทุกคนต้องถ่ายมุมนี้มานะคุณผู้ชมฮะทีนี้ครับการมูของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความเชื่อมีวิธีการที่แตกต่างกันไปพี่หนิงเองมีเคล็ดลับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเคล็ดลับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลตามฉบับของตัวเองด้วย
วิอะไรอะ
อะไรอะคุณผู้ชมพร้อมนะไปฟังเคล็ดลับพร้อมๆกันครับ
อะไรอะ
เวลาที่เราจะไปมูหรือว่าเราจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะหนิงเองหนิงจะมีเคล็ดลับนิดนึงตรงที่ว่าก่อนที่จะไปก่อนที่เราจะขออะไรใครอ่ะเราต้องเป็นผู้ให้ก่อน ทุกคนก็จะถามหนิงหมดว่าแล้วทำยังไงล่ะให้ได้เราก็ต้องเรียนรู้ศึกษาอ่ะประวัติเป็นยังไงท่านต้องการให้พวกเราอ่ะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในแบบของชาวพุทธเราก็ทำซะก่อนทำให้ได้ขอแผ่เมตตาแผ่บารมีแผ่กุศลให้พระองค์ท่านให้ท่านแบบมีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วมาช่วยเหลือลูกนะอย่างเงี้ยแต่มูอย่างเดียวโดยที่เราไม่ลงมือทำมันไม่มีวันได้คือมูเพื่อให้ได้รับพลังงานบวกโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาช่วยเหลือเรานะมันจะเป็นแบบอะไรที่ฟูๆในใจอะแล้วเราก็พร้อมที่จะมีใจที่เราจะลุยไปกับงานข้างหน้าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครแต่ละคนก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกัน
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อทางใจจริงๆอะเนาะอย่างที่พี่หนิงพูดนี่เดียเห็นด้วยมากๆนะคะคือหลายคนน่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริง ครับ อืมอืมอืม
เข้าใจว่าคำว่าไปมูคือเราไปขอเราไปบนอะไรเงี้ยแต่อย่างพี่หนิงเองเขามีความเชื่อว่าก่อนที่เราจะไปขอถ้าเขาจะเมตตาเราเราควรให้เขาก่อนนะ
อ่า คือยังไงอะ
ให้โดยการที่แบบทำบุญอุทิศส่วนกุศลสวดมนต์นั่งสมาธิ
อ๋อ เออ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 
รักษาศีลแผ่เมตตา
เหมือนเป็นการตั้งมั่นเพื่อเราจะได้ตั้งใจทำให้ได้ใช่ไหม
ใช่คือเหมือนเป็นการตั้งจิตอะตั้งจิตว่าให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนดีนะสมควรที่จะได้สิ่งที่เราขอไหม
เออ อ๋อเอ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 อ
อะไรแบบนี้แต่นี่เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า
ครับ
ทำแล้วสบายใจหรือว่าถ้าที่ผ่านมาใครแบบไปขอแล้วยังไม่เคยได้เนี่ยลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะ
เนาะถือเป็นเคล็ดลับนี่เพื่อนผมผู้หนึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องการลูกเหมือนกันไปขอหลายรอบไม่ได้เลยไปถามแฟนแฟนบอกจะได้ลูกได้ยังไงมันไม่เคยขึ้นเตียงกับผมเลย
ลองดูสิ เอา
เนี่ยขอแต่ไม่ทำไง
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
ขอแล้วทำด้วยสิ
อันนี้หนึ่งเรื่องเหมือนกันถ้าคุณไปขอแต่คุณนอนอยู่เฉยๆไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องบนเตียงนะ
เอ้ยทำงาน
หมายถึงทำงานคุณก็ต้องขยันทำงานก็ต้องแบบขวนขวายหาโอกาสเข้าหาตัวเองด้วยไปขออย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยไม่ได้จริงๆ
อ๋อ ถูก นะอย่านอนรอคอยโชคชะตาอย่างเดียวคุณผู้ชมครับ